ก็คืออีกหนึ่งคันที่ยอดฮิตเลยค่ะรถคันนี้นะคะเป็นของพี่ต้นกับพี่เปิ้ลนะคะคันที่แล้วเพิ่งแต่งแบบนี้ไปแล้วใช่ไหมพี่ต้นกับพี่เปิ้ลค่ะก็บอกว่าขอแบบนี้อีกสักคันมาดูกันค่ะเป็นยังไงค่ะ สำหรับคันนี้นะคะนั่นก็คือเจ้าตัวสี่ประตูสปอร์ตค่ะ หก เอ ที นะเพื่อนๆให้กำลังแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าและแรงบิดที่สี่ร้อยนิวตันเมตรค่ะ สวยมากๆค่ะรถคันนี้นะคะลงตัวเลยในราคา เก้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นค่ะมากับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เทอร์โบเดี่ยวและเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดค่ะ เรื่องออปชันต่างๆเรียกได้ว่ามีครบนะไฟหน้า แอล อี ดี ไฟหลัง แอล อี ดี นะคะเครื่องที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติด้วยค่ะแล้วก็มีแท่นชาร์จไร้สาย กุญแจ Immobilizer นะคะนี่ หลักๆคือสเปคหลักๆครบมากๆเลยนะเพื่อนๆมาพร้อมกับโช้ค monotube ด้วยนะคันนี้ค่ะนั่นก็คือเจ้าตัว DBL Sport นั่นเองเนาะมาดูชุดแต่งกันดีกว่าค่ะว่าเพิ่งแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างมาถึงด้านบนค่ะรถคันนี้นะคะมันจะทำให้ดูมีมิติมากขึ้นนะเพื่อนๆโดยการที่เพิ่งใส่สกู๊ปทรงฟิตเข้าไปค่ะเรียกได้ว่าใหญ่เกือบเท่าฝากระโปรงเลยนะเพิ่มมิติให้กับตัวรถค่ะทำเป็นตัวม้ามัสแตงนะคะตัดสีเดียวกับตัวรถแล้วก็สีดำด้านค่ะ อักษรอะคริลิกเรนเจอร์ใส่ให้เรียบร้อยแล้ว สำหรับชุดด้านหน้าค่ะเพิ่งใส่เป็นของวิกเตอร์นะคะก็จะเป็นทรงซี่ๆแบบนี้นะคะเป็นสีดำเงาค่ะพร้อมไฟมินิบาร์สามจุดตรงนี้ด้วย วิกเตอร์ที่เราใส่ให้ลูกค้าเป็นวิกเตอร์แท้เลยนะเพื่อนๆนี่ สำหรับไฟหน้าค่ะก็เป็นทรง C-cap นะคะเป็นไฟ แอล อี ดี ด้วยค่ะ นี่ แล้วก็ด้านหน้าค่ะก็เป็นชุดวิกเตอร์จะครอบให้กับลูกค้าทั้งหมดเลยนะเพื่อนๆจะไม่มีการเจาะรถเลยนะนี่ ในส่วนของเซ็นเซอร์ต่างๆนะคะก็มีอยู่ครบค่ะไฟหน้านะคะไฟตัดหมอกก็เป็น แอล อี ดี ด้วยค่ะ นี่ด้านหน้าเขียนวิกเตอร์นะคะแล้วก็จะมีห่วงลากจูงแบบนี้ให้ด้วยนะ มากับตัวรถค่ะ อีกหนึ่งจุดที่ทำให้รถคันนี้ดูหล่อมากเลยนะนี่ในชุดวิกเตอร์ค่ะเราจะมาพร้อมกับคิ้วล้อที่ใหญ่แบบนี้เลยเนาะลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะว่าจะเอาเป็นสีดำด้านหรือสีดำเงาค่ะ นี่ก็เลือกแบบว่าเป็นดุดุขอแบบเหมือนคันที่แล้วเลยก็จัดให้ค่ะนี่มาดูด้านล่างค่ะเพิ่งทำการยกสองนิ้วนะเพื่อนๆนี่แล้วก็ใส่เป็นปีกนกของออปชั่นค่ะทุกครั้งที่เรามีการดัดแปลงช่วงล่างนะคะเพื่อนๆเราก็ต้องเปลี่ยนปีกนกเนาะเพื่อปรับองศาของหน้ายางค่ะ แล้วก็มาดูยางกัน ล้อคันนี้ค่ะเพิ่งใช้เป็นของ A Vampire นะคะจะเป็น offset ลบยี่สิบสี่ค่ะนี่ก็จะมีความลึกประมาณนี้เนาะ ก็เวลาใส่คิ้วล้ออะไรขึ้นมาก็จะมีแบบความล้นๆออกมานิดนึงค่ะสเปคยางคันนี้นะคะนั่นก็คือ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า แล้วก็ อาร์ ยี่สิบ ค่ะ หล่อลงตัวมากๆไล่มาดูที่ด้านข้างกันค่ะกาบข้างนะคะตรงนี้ก็เป็นวิกเตอร์ใส่ให้แล้วนะคะเพื่อให้รับกับตัวรถค่ะ แล้วมันดูแบบเข้ารูปเข้าทรงสวยเลยเนาะเบ้ามือนะคะใส่ให้แล้วคิ้วกันศาสตร์ราวหลังคา ก็ทำการติดตั้งให้กับลูกค้าค่ะราวหลังคานี้ติดตั้งเพื่อความสวยงามนะเพื่อนๆไม่สามารถโหนได้นะ ไล่มาดูที่ด้านหลังค่ะ ในส่วนของ roll bar นะคะ ก็เป็น Hamer นะคะ แบบขายาวแบบนี้เนาะได้รับความนิยมสูงสุดเลยเพื่อนๆ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ สาม ทางด้านนู้นด้วยค่ะ Hamer พูดถึงคุณภาพก็ดีเยี่ยมอยู่แล้วนะ ครอบฝาถังนะคะ รวมถึงครอบไฟหลังก็มีให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ อีกหนึ่งจุดนะที่สวยนะคะ แล้วก็ดูเด่นมากๆเลยนะคะ นั่นคือครอบฝาท้ายของ Ford นี่ ตรงนี้เราเลือก custom ได้นะเพื่อนๆว่าจะเป็นสีอะไรค่ะ ลูกค้าก็เลือกเหมือนคันที่แล้วเลย เอาเป็นสีดำด้านนะคะ ตัดขอบเป็นสีดำเงาแบบนี้ค่ะ สวยลงตัวมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูข้างในหน่อยนึงเนาะสำหรับด้านในของรุ่นสปอร์ตนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังที่มากับรุ่นเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าจอนะคะก็เป็น แปด นิ้วค่ะ หน้าจอกลางนะคะ ก็เป็น สิบ นิ้วค่ะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะคะ รวมถึง Ford Pass แล้วก็มีที่แท่นชาร์จไร้สายให้กับลูกค้าด้วย เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะคะ แล้วก็เป็นแอร์อิสระแยกซ้ายขวาค่ะ ถุงลม หก ลูก ลำโพง หก ลูก แล้วก็เบาะปรับได้ หก ระดับค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถหล่อๆแบบนี้นะ เหมือนพี่เปิ้ลกับพี่ต้นนะคะ ก็สามารถติดต่อพึ่งมาได้นะคะ ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก สาม สอง เก้า สอง เก้า แล้วเรามาเจอกันที่ฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์ค่ะสำหรับวันนี้พึ่งไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ